ใช่
ใช่ไหม
ใช่ทางขวา
ใช่ใช่
วิจัย
เห็นไหม แตก โอ้โหไม่ผ่ามายังดีดอยู่เลยไอ้สัตว์แสงเนี่ยเสีย
เนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ถอยออก
เออดีนะเยี่ยมเลย
ฟบฟบ
เยี่ยมดี
โอ้โห รถคุณใช้เมื่อหน้าฝนเนี่ย
ป่าตะกตาดิ
ผ่ามา ผ่ามาไม่เคยย่ำเฮ้ยย่ำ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 ทีซัดไปก็เองอ่ะ
ยากเลย
ที่อยู่นั่นแหละ เก็บไม่มา
อะไรอยู่ แล้วทำไมรถพี่วิ่งอย่าง
มาจะแกะมาจะแกะมาเลย
โอ้รถคาเกียร์เนี่ยไอเข้าเกียร์ไว้เงี้ย
ไม่ได้เข้าอ่ะ
เข้าดิ
กดดิ กดลงไว้ดิ กดลงไว้ สนิมแดก เดี๋ยวมันหนีบมือชอบกัดมือ
ดุไง
เออ
ส่งให้บูด้วยเหรอ
รุ่นรุ่นนี้ประเก็นแดงนึกว่าวิ่งจังเลย
เราไม่ได้อ่างได้
เกณฑ์คนจน
ไอ้นี่ไม่รุ่นประหยัดครับ
อืม ไม่ไม่ขูดประเก็นครับอัดกาวเลยว่างั้น
อืม
ไม่น่าอยู่ได้นะ
ไม่ไหนปิดให้ไหน
ติดกล้วยเลย
ปิดนี้เนี่ย ผมอยู่
เนี่ยล้างล้างนี่ขึ้นมาเอาขึ้นมา เออขึ้นขึ้น ยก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  ขึ้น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  เฮ้ยลูกปืนมันหลวมแล้วมันที่นี่เอาเอาขึ้นพร้อมกันเลย
หนึ่งสองสาม
เอา โอ้ย
เนี่ยเราจะลุ้นออก
ทีนี้ออกแล้วเนี่ย ออกยัง
ตกแล้ว
ไม่ปิดแล้วเนี่ยไม่ดูเห็นไหมยัง
ไอ้ห่าไม่อยากออกไงเดี๋ยวก็ไม่ตอบเลย
ดูดว่ะนี่
อีตัวนี้แหละ
มันมันก็ขึ้นนะเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ ตอกแให้แตกกันดิ
ดูดเสียงดูดดิ
ดูดีจังเลยเนี่ย
เออเออ
ดูดิ
อันนี้ขึ้นด้วยดิปิดอันนี้ เอาเออ
เสียงนั่งจุ๊บเลย
อืม
ลูกปืนแตกคือเปลี่ยนใหม่แก้วครับชุดนี้
เราเซเบ็ดพวงนะข้างบนแล้วแตก
เกียร์หนึ่งแตกแก้ว
จะหนึ่งไม่เป็นไรไม่ดี
ขับแตก ปวดไปหลัง
ไอ้ไอ้หมดไปไหนแล้ว
หนุ่ม
เอา
เบิร์ดเบิร์ดน่ะเบิร์ด
ดูดดูดดูด ดูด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 
มีเบิร์ดแล้ว
ดูทำไม
เอาแล้วออกมาสิเอาออกข้างเดียวพอ ไม่เกียร์ทั้งคู่ดีกว่า
ไทยบ้านไปไหนวะนะ
ข้างนี้
สองข้างเลย
สองข้างเลย
เบิร์ดหมดเลยไง
เออ
เรียน
เอาเดี๋ยวไป
ไม่ไม่เป็น
สามร้อย
เปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่เด้อ
โอ้โหโห ไหนสามร้อยอันไหนเปลี่ยน
งบ งบงบเท่าไหร่ครับไม่รู้
ผมไม่เปลี่ยนผมกลับ ตัวย่ำนะ ตัวย่ำมากลับ ใช่ไหมวะ
ลองมายิงหน่อยดิ สิบห้า ฮะ สิบห้า
มีตัวไหนที่มา
นูนกลางบล็อก โดนหลังไหมน่ะดูดิโดนแหวนไหม
ตรงตรงโจ๊ะเลย
โดนแหวนไหมดิ
ไม่โดนแหวนตัวเนี้ย
ไม่บอก
สปริงสปริงใหม่หมดเลยเนี่ย
เอาอะไรหลุดเนี่ย ไม่หมดอ่ะ
เออ
เดี๋ยวก็เก่าไว้
อาจจะเปลี่ยนตัวนี้พันกว่าบาท
เปลี่ยนดิเก้ผมนี่แหละไว้
ฮะ
เออเปลี่ยน
ห่วยเอ้ยก็เปลี่ยนไปยังไม่ได้จ่ายแค่สามงานเอง
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยเดี๋ยวคันอื่นจะได้เก็บอะไร
โกหัวลากอ่ะ
เอายิงยิง ลองก่อนนะไม่ต้องต่อก็ได้ เบอร์อะไรนะ
อ่า
เข้าแล้วน่ะอย่าขันออกดิ เยอะอย่าขันออก
แต่เมื่อกี้ก็หมุนอย่างนี้พี่บอกอย่าขันออก
เออ
มันเป็นเกียร์ซ้ายไม่ใช่เหรอ
เบอร์ธรรมดาเนี่ย
ขาอะไรอีกอ่ะ
ที่ขันนั่นเลย
โอ้โหที่ขาไม่มีแล้วไม่ได้เก่า
ก็นั่นน่ะบล็อกยิงนี่ เฮ้ยยิงยิงออกไหม
ยิงเข้าดิยิงเข้าดิ
เอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ใจเย็นใจเย็นทำอะไรจะลง
เอาใหม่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 
ทำอะไรจะลงทำอะไรจะลง
ยิงออกอะ
อีนี้รุ่นนี้เขาเจียบ่าอย่างนี้ลงไปด้วยไง
ไม่รู้อ่ะไม่
เฮ้ยบ่ามันเป็นเจียทุกอันเลยอะ
อืม
ใช่หรือ
สโลปอะ
เออมันทำไมสโลปอ่ะ
มันก็เป็นอย่างเงี้ย ตัวใหม่ไงไอ้
ถึงว่าวิ่ง
รุ่นโฟม
ฮะ
เออวิ่ง
พิเศษ
โอ้ถึงว่าไล่เบายังเบ้าลูกปืนเลยอ่ะ
เหล็ก โฟม ย่ำไปย่ำมาเผาหายไปเรา
โอ้ดีจริง
เรียบร้อย
วกเลย
เปลี่ยนลูกปืนอะสอนเอาไปเก็บ
เห็นทำไมดูยังไง
ไอ้ เก็บเข้าขัง
ฮะ
แกะออกได้
ผม
สอนสอนเอาไปเก็บ
พอดีเลย
ฮะ
ก็แกะฝาออก
อืม
โอ้สปริงใช้ไม่ได้พี่
เอาเปลี่ยน เปลี่ยนสปริงใหม่ด้วยงั้นน่ะ
สปริงล้า
โอ้
ใช้มาสิบปีสปริงไม่ขึ้นสนิมเลย
ใส่ต่อได้กลับไปไหนก่อน
รถเพิ่งซื้อมาปีที่แล้ว โอ้โหติดเลยสอนเอ้ย เอายิงนี่ยิงนี่ ยิงออกไหม
อ๋ออันนั้นมันหลุด
ยิงออกหน่อย เดี๋ยว
โอ้โห
ส่วนนี้มันกินมือเลย อันนี้ยังอยู่เลยอ่ะไอ้ คิว ซี ยังอยู่เลย
คือสี ใช้ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่ เอฟ สี่ เลย
ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนอย่างเดียวเลย
เปลี่ยนเถอะยกกระปุกเลย
อืม เดี๋ยวได้เอาไปเก็บ
อืม
เดี๋ยวไปทิ้งให้อีกระโปรงนั่นน่ะ
เปลี่ยนมันก็ต้องทิ้งดิ
เดี๋ยวไปทิ้งให้
กดยังกดยังกดยัง
หมดแล้ว มั้ง
เอาออกหรือเข้า
เอาเอา
อืม
ออกง่ายกว่ากล้วย ข้างไหนข้างไหนอะ
อ้าว
เดี๋ยวไปหอยอุ้ย
ไอ้วุฒิก็น่าจะเป็นนี่แหละเชื่อเลยไอ้วุฒิอ่ะ
เอ้ยบอก
เขาก็กลับถูกก็เผื่อไอ้วุฒิจะเป็นตัวนี้แหละของมันอ่ะ เออเกิด เราตั้งรู้ออกถูกไหม
คนทำเนี่ย
ตอนที่เขาเลิกก็ไม่ถึงร้อยไร่เลย
เหมือน แค่ได้สามงานแต่คอนก็ไม่ไหวนะ
ปีหลายงานอยู่ไม่สามนะ
ป่าสักกระดานน่ะ
ตั้งแต่นา
มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ยทางเนี้ย
ตั้งแต่นาตะต่อยเลยนะ
หมดเลย ไหนนายทาผ่าเสร็จไปลงนายทาแล้วเจ้าเดียว แล้วก็ไปนู่น
ไม่ใช่อะนาตะเขียดอีก
วิจัย
ไม่ใช่
ใช
ไม่ไม่ใช่
่
ผ่าเสร็จก็ไปนู่น
นาตะเขียดนาจากกะลิ้นอีก
ไปไผ่สิง ผ่าเสร็จอะ
จากกะลิ้นอีก
เออ
ยายนั่นอีก
ใช่ที่ไหนนะ
ทำไมไม่ใช่อ่ะก็งานแรกจากกะลินนะ ผม คนย่ำที่พี่ปากกระดานคันเดียวนะ
ใช่เลย
งานแรก
เอาไว้นี่แหละ ฮะ
ที่แกแบบชักร่องของ อาโยอ่ะ
นี่คันนู้นเผาไหนขาดวะเผานี้นะ
เอานี้เด็กเอาคำเดียวนี่เด็ก
จะไปรอ
ทะลุ
ช่างป่า
ทะลุออกมาเลยไง
จะไปรอช่างป่าก็แล้ว
เอาเฮ้ยนี่แหวนอะไรเนี่ย
แหวนในเฟืองเนี่ย
ไงเฟืองไง
แล้วนี่
แหวนรองสปริงอ่ะ
นี่ไม่มีอ่ะ
มีดิ
มีดิ
อ๋อมันก็หายไปเลย หายเก็บไว้
ม้วนม้วนจะไปรอช่างต่ายก็แล้ว
อืม
ราคาอะไร
เดี๋ยวทำสีก่อนแล้วประกอบ
ทำสีด้วย
ทำสี
<laughs> ทำสีแต่เวลาชวนล้างไม่ล้าง <laughs> บอกไม่ล้างอ่ะ
ไอ้ทำสีเฟือง
อ๋อน้ำสีเฟือง
เออ
ต้องให้คิวซีอ่ะ
อ๋อ